สบายดีปะลุงสบายดีพบพ้อกันแล้วกับช่องบ่าวขวัญ บ้านนาปะลุงเอ้ยบรรยากาศยามแลงเนาะ
เอ้ยไม่ใหญ่
พ่อใหญ่เพิ่นก็กินข้าวกับหมากหุ่งปะลุงเอ้ยหมากหุ่งสุกเนาะ
ไม่ว่าลูกเอ้ย
ส่วนยายบุญรอดก็เอาหลานพุ่นแหละน้องวาครีมเพิ่นบ่ค่อยอยู่ดีมีแฮงปะลุงแบบว่าเพิ่นบ่ค่อยอยู่เนาะแม่
บ่อยู่เป็นหวัด
เป็นหวัด
โอ้สิขาดสิได้ก็ขนาดพากินเสียบะฮูเป็นถาด
ไม่ใช่เลยชื่อ
โอ้ยน้องหมวย ได้หยังมาน้องหมวยเจ้า
สบายดีป่ะลุง
ปาโตต้มกะแป้งปะลุงเอ้ย
ผมว่าไปก็ไปก็มานั่ง
มีแต่โตเป็นตากินเป็นตากินเลยลุงเอ้ยพอดีคำเหมาะจะเหมาะ
ป้าโถมีหอดกับแป้งนำเนาะ
กระแปะกินน้ำแล้วกระแปะกระแปะจุกกินได้เลยได้ดีเด็กหน่อยแม่เขาอยากกินกระแป้งซุป
บ้าโทข้าวเหนียวลาย ข้าวเหนียวลาย
แม่อยากกินกระแป้งซุป
แป้งซุกบ่มีได้หรอก
ลุงจะมึงกินรถ
บ่
อยากกินหมูซุกจะบ่ลูก
สังเกตไปที่ยายบุญรอดปะลุงเอ้ยกับหลานเพิ่น
ก็มาไว้ในนี้อันนี้
หากมาแต่หาขี้กระตกหรือว่าขี้กระไต่แล้วปะลุงเอ้ยก็มาเอาหลานเลย ส่วนพ่อใหญ่นี่เพิ่นกินนั่นง่ายดอกกับมะฮุ่งสุก
ข้าวเจ้า
สบายดีป่ะลูก
จักจั่น
ก็จะเอาออกไปจะบ้านน้ำเดียวได้ร้อย
ตามขนาดแล้ว
บ่ได้กินบ่
เบิ้ง
สิลองกินบ่ก่อน
น้องหมวยเพิ่นสิลองเบิ่งครั้งแรกของน้องหมวยปะลุงเอ้ย
สดๆเลยป่ะลุงสังเกตเบิ่งมันไต
ปาด
นั่งอยู่ซื่อๆนะไม่ใช่ว่ามันไข่กินว่าคือเจ้า
หึกินแม่น้องเดือนน่ะเพิ่นกิน
สิบ่ค่าคอติ
<laughs> น้องหมวยเพิ่นบ่เคยกินเพิ่นย้านคาคอปะลุงเอ้ย
เอามาป่ะ
นั่นนะ
มันมาแต่ปุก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 
ปาดครั้งแรกของน้องหมวยปาดเสียงหย่ำปะลุง
แม่ก่อนออกแทน
เพิ่นน่ะยกโป้นะจักแซ่บหรือบ่แซ่บ
ข้าวแป้งคือว่าน้องกับปูบ่
ร้านกระปูมองกับนอกแล้วคือตัวน้องเรื่องประสานกะ
ไม่เอามาไหม
ลองดูน้องมวยบีกินบ่ของใดนี่ คือแนวใดป้าโทน้ำมันนะ
ถ้าไม่ได้กินได้นี่ไปปรุง
ดูไซส์ค่ะ
เด่นมันสิบ่อันบ่
อามาซะประสานสิกิน
มันบ่ได้หยาบบ่
อืม
มันก็
ของแก้มปะลูกเอ้ย
อืมหืม
แซ่บเลย
เจียงหยำจ้ะ
พูดน้องแคนดีใจได้ยินเสียงหย่ำมา
อืม
พูดนะ
ขายตัวละบาทด้วยนี่พี่น้อง ทำมาขายหนึ่งซาวโตกับซาวบาทตัวละบาทเนี่ย
บายเบอร์เนี่ย
บายบายลูก
สังเกตโตกระแป้งปะลุงเอ้ย
เบอร์นี้ไม่มีเบอร์
มันกะสีมีรสชาตินี่แซ่บกว่ากระปูเฮาปะลุง
แซ่บกว่ามันสิบ่ข้าวกับปูมันสิข้าว
กระปูนี่มันสิถือกลิ่นข้าวเนาะแต่กระแป้งนี่มันบ่ข้าวได้ปะลุงเอ้ย
ผักก็มีสามผักสามรสชาติสามกลิ่นปะลุง
มาจาก เฮือนแม่น้องไข่ดาวนั่นแหละ
น้องแม่ปอด
ผักบัวละพาเห็นแต่กลางมัน
แต่เก่าอยู่หน้าน้องมวยคือหลาย
เห็นแล้วก็สงสารยายเนาะปะลุงเอาหลาน <laughs> เพิ่นก็บ่ได้หย่ำบ่ได้หยังนำหมู่ดอก หลานชายเพิ่นบ่เป็นหวัดพู้น
ร้านทรายเนียมสูงกับบ่ได้ บอกว่าสร้างอุ้มลูกคนนี้เงี้ยสูงว่าสั่น
น้องมวยนี่
ครั้งแรกก็น้องมวย
น้องมวยนี่บ่เคยกินเถื่อคือกันเอาดูแท้น้องมวย
มันกรอบดี
ครั้งแรกบ่น้องมวย
แม่น
น้องเยี่ยมเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่กินปะลุงเอ้ยมื้อเว้นเนาะเพิ่นว่าบ่กินกระแป้ง
กินบ่บัดนี้
บัดเพิ่นได้กินรสสุดท้ายรสเกลี้ยงคือกันปะลุงเอ้ย <laughs> เพราะมันแซ่บกว่ากระปูเด้
มันบ่มีกลิ่นเนาะ มันไม่ไข่โอ้ย
ยำมันก็ตัวน้อยเนาะตัวน้อยพอได้กิน
เอาเนี่ยจะได้เนี่ย นี่มันเอาออกเด้อแล้วก็จะได้น้องมวยเอ้ย
บ่าวขวัญก็ หวังคำนี่บ่ลุงเอ้ยก็เอาไปให้
มันปัก
บ้านหลังสีเขียวเนาะก็ หลายเติบปะลุงเอ้ยให้เพิ่นตำบักหุ่งกินให้
ภาษาบบี้คือน้องมวยดอกมันเบิดโตเลยแหละที่ได้กอง
แม่ตุ๊ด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 ตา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 
ได้
จันเมื่อวานก็เด็กนะ
ส่วนยายก็ยังอยู่กับหลานคือเก่าโอ้ย
ดิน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 
ยังบ่นอนเด้ปะลุงเอ้ย
ยัง
เป็นแอบบ่อยู่ดี
ครั้งแรกบ่จ้ะ ลองมึงดู
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอ๋อ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อย่าป้าลูก ทางบ้านเฮาบ่มีปะลุงเอ้ย
มีแต่กับปูหินบ่น่ะ
แม่น แต่ว่าน้องมวยว่ะไม่เห็นแตะบิดว่าเขาว่าเขาปูหินน่ะ แต่ว่ามันโตแปร
แล้วมันบ่แม่นพี่น้อง
ตอนดึกปะลุงเอ้ยตอนดึกน่ะมันสิออกหลายหลายถ้าเราไปหากลางเว็นนี่สิบ่ค่อยได้ดอกปะลุง มันอยู่แถวเหงาไข่เนาะอยู่แถวเหงาไม้เหงาไข่
ยังขายได้เนาะ
พอกลางคืนออกมาแล้วโอ้ยเพิ่นออกมา
แกอยากกินกับปูแป้ง
ป๊าดหัวลูกข่อยคือหนูอันนี้
ตำนั่นแหละ
ทำหยัง ลูกตอง
ตำพักตู้
เพิ่นออกมา อยู่แถวแคมป์พังปะลุงเอ้ย
คล้ายๆตัวหน่อยไอ้เนี่ยนี่ก็หมักไปได้ละหมวย
อีกการเรียนกินกับแป้ง
ยามกลางเว้นเลยค่ะ
อีกการเรียนกินกับแป้ง
ลูกเอาจังห้องลงนะ
วังค่ำนี่ปะลุงวังค่ำนี่บ่ควรก็
ครับ
แชตไปหาน้องสาวหล้าเนาะ
อืม
ให้น้องมวยเพิ่นแชตไปหั้นแหละแชตไปหาน้องสาวหล้าว่ากินอยู่บ่กะแป้งเพิ่นว่าเอามานะแม่สิตำบักหุ่งเพิ่นว่าเลยเอาไปให้เพิ่นปะลุง
อุ้ย
แต่ก่อนเราก็บ่กล้าเอาไปให้ดอกย้านเพิ่นบ่กินเนาะน้องมวย ย้านเพิ่นบ่กินดิบเด้
แบ่งให้กินชุกเกิดบ่แซ่บ
กับหนึ่ง กับ กับ
หายากยากอันนี้นะน้องมวยเอ้ย
บ่าวขวัญก็ไปกินข้าวป่าครั้งแรกเมื่อคืนนี่ปะลุงเอ้ย กับแม่น้องหนูนาแม่น้องเดือน
อัน น้องว่าคิมมันได้2 เดือนอย่างไปเนาะน้องมวย ไปเบิ่ง บอลเอากระแปะมันเป็นแบบใด
หาใบน้ำใบเบิ่งเนี่ยแบบ
จ้าไปก็ไป
เอากระแบกเป็นแบบใดนะ
อืม ได้เหี่ยวเก็บกินก่อน
กินกับผักตัวนี้เผ็ดเนาะ
เชียดายกับอย่างแล้วสั่งเขามันกินบ่ดี จึ๊ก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 
น้องเอ้ย น้องดีๆอยากกิน ชุบ โจนลงทุนเอิ้นแม่ว่าสร้างเอ้ยว่าสร้างแม่บ่ไปจีให้จักเถื่อ
แม่ นางดักเบ้นกินนา
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่
กับแป้งกิน
แม่นคันเอาไปจี่กินก็แซ่บได้ปะลุงเอ้ยเพราะว่า
กินกินกินกับแป้ง
ยาแล้วบ่จัน
ยันเอาไปจีให้น้องเลย
ยัง เอ้ยเอากับแป้งมาคือให้ก็
อืมไปจีให้น้องก่อนลูก
มาถึงมาข่อยจะกี่
อืมอย่าเคยลงทุน
ในคู่ตัวใหญ่มีแต่ว่าเฮ้ย
ฟังแล้วกับแป้งมาจะ
เลือกตัวน้อย
ตัวใหญ่เด้เอาไป
ในคู่อันนี้พอใหญ่ มีอยู่
หมดแล้ว
เบิดแล้ว
อืมไปจีให้เดี๋ยวนั่งไปเผาไปบันตัวใหญ่ไปจีให้
แซ่บได้ปะลุงครับไปจี่มันไข่มันโอ้มันบ่ได้คือกระปูเนาะ
เพราะมีแต่ตัวหน่อยตัวเฮา
ก้อยก็เป็นน้องมวย
ใคร เห็นอะไร
ก้อยคือก้อยกุ้งเอาอันนี้
บัดของแม่น้องเดือนมันมีแต่โตน
อืมอ๋อแกเอิกแกเอิก
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ๆเพิ่นว่าบ่แม่นบ่ควรเลือกเอาบ่เพิ่นว่า <laughs> คือได้แต่ตัวน้อยแท้เพิ่นว่า
แกเอิกเลย
ปันกันบ่รู้เว้ย
ก็แม่ของแม่น้องเดือนแหละเพิ่นปั่นให้เนาะเมื่อคืน ปั่นกันพอดีเป็น3พูดปะลุงเอ้ย
มีน้องโนนาผมเนาะ
แม่น้องหนูนาพร้อม
เบ่งสีบ่ลูก
พู้น
บิดคิงแม่
ยายบุญรอดเพิ่นก็กับหลานชายเพิ่นพู้นน่ะ
ร้านหัวแก้วหัวแหวนเพิ่น
เบ่งอลีเบ่งอลี เบ่งสี
<laughs> เบ่งอหลีว่าซั่น
เบ่งขี้อะไรกัน เนาะเฮ้ย
ก้อยใส่หมูแดงแบบก้อยกุ้งนี่ได้นั่ง
โอ้ยเบ่ง
ตัวพอได้เอาออกก็หยำแหลกจุ
บดบดแล้วก็เอ้ยเลย
อืม มันก็สิอยากกระแปะอยู่เลย
อืม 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 หอย
กรอบเกินเนาะ
พอมาวันนี้ก็สมมาพักควรแหละปะลุงหมู่คนก็สิลาคลิปไปแต่เพียงเท่านี้เจอกับพ่ออนุกาหน้านะปะลุงเนาะสบายดี
สบายดี
จะ